ผมไปเมื่อปี สองพันสิบสาม เนี่ยที่สีหนุวิลมีตึกมันจะเป็นอาคารพาณิชย์
ค่ะ
สูงสุดก็สี่ชั้นเท่านั้นนะฮะยาวไปตามถนนเส้นเมนแต่พอ สิบสี่ เค มาอยู่หรือพวกนี้ทิ้งหมดแล้วก็สร้างตึก ในถ้าเราทอดเวลา สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบเก้า ปลายปี เขาสร้างตึกใหม่ หนึ่งพันหกสิบเก้า ตึก
โอ้โฮ
ที่ยังไม่เสร็จหรือเสร็จแล้วปล่อยร้าง หกร้อยเจ็ดสิบหก ตึก ปีปลายปี สองพันสิบเก้า เนี่ยสีจิ้นผิงได้สืบโดยธนาคารกลางของจีนเนี่ยนะฮะเขาตั้งข้อสังเกตเอ๊ะทำไมเงินหยวนมันโอนมาสีหนุวิลเยอะ เขาก็เลยดูนะฮะ สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด เนี่ย
ค่ะ
มันโอนมา สามแสน ล้านหยวน ก็คือสแกมเมอร์
โอ้โฮสามแสนล้านหยวน
นะฮะ
ค่ะ
จนถึงปี สองพันสิบเก้า ก็มาดูอีกโอ้ถ้าเราแปลงเงินหยวนเป็นดอลลาร์เนี่ย มันคือ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันล้านดอลลาร์นะ
นี่คือเงินฮะเงินสแกมเมอร์คาสิโนออนไลน์ด้วยนะฮะแล้วก็หลอกลวงขายสินค้าอะไรพวกนี้นะฮะรวมไปถึงหลอกให้ลงทุนในบิตคอยน์
ค่ะ
บิตคอยน์ของแก๊ง สิบสี่ เค เขาเรียกว่า Dragon Coin
ค่ะ
นะฮะหัวหน้าใหญ่ก็คือว่านว่านกัวคอยนี่แหละนะฮะ
อืม
ก็เลยทำให้สีจิ้นผิงเนี่ยมีจดหมายเดือนธันวาปี สองพันสิบเก้า ถึงฮุนเซน
ค่ะ
ปราบ
อืม
ฮุนเซนก็เริ่มปราบ ในวันเดือนมกราคม สองพันยี่สิบ นี่คือสาเหตุว่าทำไมสีหนุวิลร้าง
ค่ะ
แต่ร้างเนี่ยคือปล่อยทิ้งไว้ก่อน ไม่ได้ทิ้งนะครับทุกวันนี้เริ่มจะกลับไปฟื้นฟูแหละ
อ๋อ
ไอ้พวกนี้แตกมาจากการปราบที่สีหนุวิลส่วนหนึ่งก็เข้ามาเมืองไทยถ้านึกไม่ออกก็คือตู้ห่าว
ค่ะ
นะกับเชอจื้อเจียง นะครับแล้วเชอจื้อเจียงเนี่ยก็บอกว่าเอาตู้ห่าวอยู่เมืองไทยนะเดี๋ยวฉันข้ามเมียวดีไป
เมียนมา
ข้ามแม่น้ำเมยไปที่เมียวดีนั่นแหละคือช่วยโกโก้แล้วก็เคเคปาร์ค